ที่นี่คือแหล่งผลิตอาหารคุณภาพระดับโลก คือบ้านของข้าวหอมมะลิที่ดีที่สุด และคือแหล่งกำเนิดภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สร้างคุณค่าได้อย่างไร้ขีดจำกัด รวมพลังนำเสนอผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์ นวัตกรรมอาหาร ผ้าทออัตลักษณ์ สินค้าเกษตรแปรรูป และสินค้า Local Plus ที่พร้อมยกระดับสู่ตลาดพรีเมียม อันนำมาซึ่งการกระจายรายได้อย่างต่อเนื่องสู่ชุมชน สร้างอาชีพใหม่ เพิ่มคุณภาพชีวิต และยกระดับเศรษฐกิจฐานรากของภาคตะวันออกเฉียงเหนือให้แข็งแรงอย่างยั่งยืน
Exactly, and not just only that, these grains are ready to be further developed into a value-added products and expressed into a sustainable economic opportunities at both national and international levels.
ท่านรองปลัดกระทรวงพาณิชย์ ร้อยตรีจักรา ยอดมณีให้เกียรติขึ้นกล่าวเปิดงานบนเวทีกราบเรียนเชิญค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านอย่างอบอุ่นนะครับเรียน
เรียนท่านรองปลัดกระทรวงพาณิชย์ครับ ท่านจิตติมาศรีถาพร ท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์ ท่านกิติวัฒน์ปัจฉิมนันท์ ท่านผู้บริหารกระทรวงพาณิชย์นะครับ ท่านพาณิชย์จังหวัดทั้งภาคอีสานและภาคกลาง ท่านผู้ประกอบการรายเล็กรายกลางรายใหญ่ที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ในวันนี้เรามีแขกรับเชิญมาจากทางสาธารณรัฐประชาชนจีนด้วยนะครับ จากศูนย์คาเม็กซ์ ซึ่งก็จะมาช่วยดูเกี่ยวกับการนำสินค้าเข้าไปยังตลาดประเทศจีนด้วยนะครับ อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีว่าภาคอีสานของประเทศไทยเราเนี่ยเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยวัฒนธรรม อุดมไปด้วยวัฒนธรรม และสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาตินะครับ ควบคู่กันไปนะครับ เป็นแหล่งผลิตสินค้าเกษตรที่สำคัญ สินค้าอาหารอย่างข้าวหอมมะลินะครับ และเป็นแหล่งวัฒนธรรมต่างๆ ที่จะเอ่อเป็นอัตลักษณ์ มีภูมิปัญญาท้องถิ่น มีลักษณะเด่นเฉพาะนะครับ หน้าที่ของกระทรวงพาณิชย์และเป็นสิ่งที่เราดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องคือการนำสิ่งที่มีคุณค่าเหล่านั้นของแต่ละท้องถิ่นรวมทั้งอีสานเนี่ยครับ แปลเปลี่ยนมาเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจให้เพิ่มมากขึ้น ให้สูงขึ้นให้เป็นประโยชน์ทางเศรษฐกิจนะครับ แต่นอกจากการขายของแล้วเนี่ยไม่ได้จบแค่การขายในงานในช่วงเวลา สี่ วันนี้เท่านั้นนะครับ ยังมีกิจกรรมอื่นๆ ที่ส่งเสริมสนับสนุนกลุ่มเป้าหมายในความดูแลของกระทรวงพาณิชย์ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำจนถึงปลายน้ำนะครับ โดยเริ่มจากต้นน้ำครับ คือกลุ่มของเกษตรกรและผู้ผลิตสินค้า ก็จะได้รับประโยชน์นอกจากการนำสินค้ามาจำหน่ายในงานแล้วนะครับ ยังสามารถที่จะร่วมกิจกรรม Live Commerce โดยอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างที่เป็น Big Name หน่อยนะครับ เช่น เจนนี่นะครับ คุณซานิ นอกจากนี้ยังมีดีเจมะตูมนะครับ ก็จะช่วยในการกระตุ้นยอดขายในงาน และก็เพิ่มช่องทางในการเข้าถึงกลุ่มนักช็อปออนไลน์ต่างๆ ทำให้ผู้ประกอบการทั้งหลายเนี่ยมีฐานลูกค้าที่กว้างมากขึ้น มีการนำเทคนิคการนำเสนอที่ทันสมัยมาใช้ในการขายของมากขึ้นนะครับ การทำ pitching คือการเป็นกิจกรรมที่ผู้ผลิตหรือผู้จำหน่ายสินค้าเนี่ยครับได้มานำเสนอสินค้าให้แก่ห้างชั้นนำของประเทศ ให้กับแพลตฟอร์มชั้นนำนะครับ ได้เพิ่มช่องทางในการขายนะครับ นอกจากนี้ในในส่วนของของ Camex จากประเทศจีนอย่างที่ผมเรียนในตอนต้น ก็จะเข้ามาช่วยให้คำแนะนำผู้ประกอบการที่สนใจในการนำสินค้าเข้าไปจำหน่ายในตลาดจีน แต่ณขณะนี้อาจจะยังไม่ทราบว่าจะต้องดำเนินการยังไง มีขั้นตอนยังไง และจะต้องไปทำการตลาดยังไงในประเทศจีน หรือการหาคู่ค้าต่างๆ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการที่ร่วมงานนี้จะสามารถร่วมกิจกรรมได้นะครับ นอกจากจะเป็นการสร้างรายได้คือสร้างยอดขายที่เกิดขึ้นในงาน และยังเป็นการเจรจาเชื่อมโยงธุรกิจเพื่อสร้างรายได้ต่อไปในอนาคตนะครับ การเชื่อมโยงอาจจะไม่ใช่ครั้งเดียว อย่างเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปก็จะมีการเซ็น เอ็ม โอ ยู ระหว่างคู่ค้าประมาณ ห้า คู่นะครับ แต่การเชื่อมโยงจะจบไม่ได้จบแค่นั้น จะอาจจะกลายเป็นคู่ค้ากันต่อไปในระยะยาวนะครับ เป็นการเสริมสร้างโอกาสในทางธุรกิจนะครับใต้นโยบายของรัฐบาลของกระทรวงพาณิชย์ และภายใต้วิสัยทัศน์ของกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งกำลังจะประกาศในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับ คือการขับเคลื่อนเศรษฐกิจการค้าไทยให้เข้มแข็งเป็นธรรม และเติบโตอย่างยั่งยืนครับ ขอบคุณท่านผู้ประกอบการที่มาร่วมงาน ท่านผู้ซื้อที่ให้ความสนใจที่จะมาที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ และขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนเข้ามาเยี่ยมชมงานนะครับ วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ได้จนถึงสองทุ่มนะครับ แล้วแต่ช่วงเวลาที่สะดวก สถานที่นี้ผมเชื่อว่าเป็นสถานที่ที่สะดวกที่จะเดินทาง และก็ไม่ไม่ไกลจนเกินไปนะครับ ถือว่าเป็นกลางใจกลางกรุงทีเดียวนะครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่าน และขอขอให้การจัดงานในครั้งนี้นะครับ ประสบความสำเร็จและขอให้ได้ยอดเกินเป้า เป้าที่ว่านี้นะครับ คือไม่น้อยกว่าหนึ่งล้านหนึ่งร้อยล้านบาท แต่ผมเชื่อว่าด้วยความร่วมมือของทุกท่าน ด้วยความตั้งใจ ด้วยเจตนารมณ์ที่ดีนะครับ เป้าหมายจะทะลุเป้าได้ได้ในไม่ช้าภายใน สามสี่ วันนี้นะครับ ขอให้การจัดงานประสบความสำเร็จตามเป้าหมายทุกประการครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณท่านรองปลัดกระทรวงพาณิชย์เป็นอย่างสูงและขอ